สวัสดีเพื่อนๆชาว Morning Moon ทุกคนผมช่องคริปโตบอยครับ คลิปนี้นะครับเมื่อคริปโตบอยนะครับเป็นนักเก็บกล่องในตำนานนะครับ แล้วก็ทำมันจ้าซะเหลือเกินมา 4 EP แล้วนะครับนะอันนี้ก็แอบตุนกุญแจไว้อีกแล้วนะครับ เพื่อที่จะไปหากล่องต่อเนาะนะครับ ก็คลิปนี้ก็เลยคิดว่าจะมารีโลเจมนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับนะหลังจากทำที่ 4 เม็ดนี้แล้วนะครับ ก็เป็นบวก 3 หมดเลยวันนี้นะครับคริปโตบอยก็จะมาหาตัว Physical Resistance ตัวนี้นะครับ ก็ยังมีไม่ครบทั้ง 4 เม็ดนะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาลองรีโลเจมนะครับ 1 เม็ดด้วยกันนะครับ เพราะว่ามีเศษ Aquamarine ด้วยกัน 2 ชิ้นด้วยกันนะครับ เนื่องจากเอาไปขายอยู่ที่ตลาดเมกโกแลนด์หมดเลยนะ ไปยกเลิกได้ทันอยู่ 2 ชิ้นนะครับ ก็หวังว่าวันนี้นะครับพี่ MIRA จะไม่ใจร้ายกับคริปโตบอยนะครับ หวังว่ารีโลเจมครั้งนี้นะ น่าจะได้สักทีหรือเปล่านะครับนะ ก็มาติดตามลุ้นกันได้เลยนะครับนะเศษ 2 เศษพอดีนะ มี 2 เศษพอดีเลยนะครับ ก็เลยมาคิดว่าเดี๋ยวจะทำคลิปให้เพื่อนๆได้ลุ้นกันเนาะนะครับ เพราะว่าของผมมี physical แค่ 2 เม็ดเองนะครับนะอาจจะยังตีไม้ผีได้ฟรีแค่ 1 ตัวนะครับ ก็อยากจะมีเจ้า physical เพิ่มนะครับ เผื่อที่จะได้ตีได้หลาย ๆ ตัวเนาะนะแล้วก็ใช้เลือดได้น้อยลงด้วยนะครับนะทีนี้เดี๋ยวมาดูกันนะว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ หวังว่าพี่ MIRA จะไม่ใจร้ายกับน้องบอยนะจ๊ะนะตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะครับ นาน ๆ ได้มารีโลทีหนึ่งนะได้บวก 2 กันทีเดียวนะครับ แล้วก็ได้drop ของ common 8%แล้วก็ rare อีก 9%นะครับ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะ แต่ว่าแอบไม่ตรงสายนิดนึงนะครับนะ ก็โอ้โหเสียใจเลยนะครับนะ อุตส่าห์มารีโลเจมได้ 1 รอบนะครับนะ ก็เศร้าใจไปเลยนะครับ เจอไม่ตรงสายนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับนะ ตอนนี้คริปโตบอยก็ส่วนใหญ่ก็จะหากล่องนะครับ พวกกล่อง Game Shard Box แล้วก็ Material Box นะครับ เพื่อเปิดหาของ rare item หรือว่าไอเทม Legendary นะครับนะเพื่อที่จะมาหมุนเวียนนะครับ แล้วก็เปิดหากล่องไปเรื่อยๆนะครับ ก็มีกำไรบ้างขาดทุนบ้างนะครับนะแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันสนุกแล้วก็มันลุ้นดีนะครับ ก็ตอนนี้ก็เก็บสะสมกุญแจได้อีก 22 ชิ้นเนาะเมื่อกี้เนาะนะครับก็นะเดี๋ยวเพื่อนๆก็ติดตามชมแล้วกันนะครับ ว่ามันจ้าซะเหลือเกินมันเป็นยังไง แล้วก็ถ้าได้อความารีนะครับ ก็จะมารีโลเจมอีกรอบหนึ่งแน่นอนครับ